ได้ปลาแล้วครับ แล้วก็มาย่าง ช่างพีดก็ช่าง
ชาติสุดาไม่ตั้ง
เสียดายไม่ต้องเนาะ
แนะนำตัวไปในตัว
วันนี้ก็ดังแล้วดังในช่องนะครับ นี่
รู้วิธีย่างปลาปลาตัวเบลอเถอะ
นี่ครับ
อยากกินไหมนี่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 
ตะเพียนครับตะเพียน
ตะเพียนครับ
นี่
มีไข่ด้วย
ไม่ต้องเอาเกล็ดออกแล้วเนาะตะเพียนนี่เนาะ
ไม่เอาเกล็ดออก มันยิ่งกว่าปิ้งหมูอีกสามชั้น
ใส่เกลือป่ะเนี่ยใส่เกลือป่ะ
ใส่เกลือเลยครับ
ใส่แล้วเนาะเอ้ยเดี๋ยวเขามาดูครับหอมหวานขนาดไหน
ใส่เลยครับ
มุมนี้ก็นะครับ หาป่ามา จะมีย่างไก่ไออบไก่เนาะ
อกไก่อกไก่อก
ดูบรรยากาศกันอยู่ไปกัน
ได้การ
บรรยากาศได้การเลยครับนี่ฟาง
คุณน้องกำลังจัดไก่อยู่
อบไก่ ทั้งนู้นคุด ลุมครับ อบไก่อบฟางครับผมนี่ สูตรอบฟางนี่ต้องพิธีพิธีพิถันนะครับต้องลองปีบก่อนนะตั้งแต่เราก็ทำ <laughs> ได้ที่กันเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน แน่นอนเลยบรรยากาศอย่างดีเลยแต่นี่ ไม่ต้นมะพร้าวต้นดินหุนก้อนนะให้อย่างดีเลยป่ะ โอ้มีของกินสุอย่างครับนี่มะพร้าวพริกมะเขือแตง ถั่ว มีบัดมะม่วง ไก่ โอ้บรรยากาศบ้านเราเนี่ย ครับก็กลับมาจากเทพครับผมพาช่างพีชช่างรุ่นมาครับมา ชมบรรยากาศบ้านนอกแถวสุรินทร์นะครับศรีขอรภูมิ
ไปไงนี่ไป
เผาควายนี่
ควายเขาเรียกว่าควาย
โอ้นี่นะ คือเคยเห็นมั้ง
หอม
เผาควาย
เขาไง
เอามันหอมมีได้หรอ
หอมที่พี่อาจจะเก็บดู
หอมได้เป็นตากิมน้ำพริกกินดีกว่า
ไม่เคยเห็นกระเพราใหญ่เนี่ย อยู่บ้านตะขบมา
ไปหา
ส้มตำวันนี้ตำพริกว่ะตำส้มตำ
ตำส้มซ่า
ตำทั่วนี่ยายตุ่มตำทั่วให้กิน
เราก็เที่ยวมัน
นี่ครับ
มันยิ้มรถเลย
ตาครับ
ยิ้มรถเลย
รถลูกมัน รถพิศาจมันหากว่ามัน บ่มีบอนจาก
ครับวันนี้อบไก่เนาะ ไก่อบครับผมก็มาหายายครับยายทำอาหารให้กิน นี่ก็มีก้อย
ปลาจิว
ปลาซิว ทางนู้นไปไหนมา
ไปหาประกอบ
หาประกอบ
รู้ไปเก็บประกอบคุณ
นี่นะ โอ้เลี้ยงกบพร้อมตัวนี้ นี่ครับกบ กับปากโอ้ นี่ของชอบเลยครับนี่ ผักกระแยงครับ อุ้ยเต็มปุ๊บ แล้วปลูกไว้ขายครับ กินไรพี่มดเลยครับนี่ตรงนี้อยากกินอะไรนี่สั่งเราได้ด้วยนี่ส่งออนไลน์ได้ หอมกรุบเลย ผักกระแยงหรือกบเกือบ
กบดิ
นี่มาดูกบครับนี่ หาลงน้ำบรรลุนอู้แต่เลี้ยงงูอยู่ บักเอฟเลยครับ
มันอยู่น้ำไอ้
เปิดบ่ได้
กระเบื้องเขาง่วงมันง่วงเขา
นี่เอ้ยเป็นตัวใหญ่ หมออีปีแต่ปาดอยู่เซลอยู่นะ
เปิดเบิด
มันออกไม่ได้เหมือนกันนี่
ออกได้เนี่ยเขามันเขา
เอ้ยครับ เดี๋ยวงุยงุยตื่นโอ้ นี่ตัวใหญ่
คนก็มี
นี่ครับ
ลูกเป็ดออกเอาลูกกระโตกไป
เลี้ยงกบพร้อมขายพร้อมครับนี่โอ้ย แต่อยู่ของเราเกินบ้านเราเนี่ยเนาะอยู่ทงอยู่นาครับมีกล้วยมีอะไร ต้นไผ่นะครับบริเวณของกินเต็มไปหมดเลยครับ ก็เป็น
แต่ว่ามันอยากเฒ่าแต่ว่ามัน
ครับ กล้วยแล้วครับมีกล้วย หอมโอ้เราปลูกกล้วยหอมนี่ ชะพู นี่ครับกล้วยหอมมีแต่เครือใหญ่นี่ครับชะพู
วันนี้
ไปหาว่าลืมให้ไปเอาความเหือ
นี่ กล้วยหอมอยากกินนี่ก็เด็ดเอาตรงนี้เลยเนาะ ไหนรู้ไหมหาอะไรมากิน
กินกล้วย กอกครับมากอกครับ
ว้าโอ
กอกสามตะกร้าปลากับบัถือครับ
้ เนี่ย
เนี่ย กอกครับมากอกครับ
น้องป่าด้วยทำไมปลูกด้วยนี่เนาะ อ๋อ ตำส้มตำใส่มะกอกดีของแซ่บของแซ่บ
เป็นกองนี่แต่ว่า มันลนนานแล้วเนาะ
เอาไอ้ตั้มมันตั้ม
ลน
เย้
เนี่ย
มือตำเลยเนี่ยโอ้
ลน
ยว่าเอาวิชากันยายเลยเนี่ย
วิชาวัดเลยวันนี้วิชาวัดเลย
ไปตำขายเด้ออยู่ลำไปมาดนะ
ตำขายอยู่
เอาเดี๋ยวมึงทำได้นี่โอ้ยมีเงินในรุ่นตำส้มตำเนี่ย
อ๋อ กูต้องหาวิชาเนาะ
เอาคุกนี่ก็ได้นะ
มีวิชาท่วมหัวก็เอาตัวให้รอด
รอแท้แท้เอา ครับนี่ตำทั่วชาววังครับผม
ระวังนะครับ มีตะคุกก็สุดยอดแล้ว
ครับ
เอาบอกสิ
เดี๋ยวผมกินกล้วยให้เพื่อนได้ดูกัน
กล้วยดูครับผมกล้วยดูครับ
เมื่อเทกล้วยที่นี่ถ้าเองมาถึงนี่
ผมเป็น
โอ้กล้วยธรรมชาติได้รุ่นเนี่ยไม่ได้ใส่สารอะไรเลย ไม่ได้มกไม่ได้อบ พึ่งเทพเหรอ
หอยทุกเลย
นั่นบ่เห็นลุงเองบ่เห็นคือบ่ลูกวัดดีมา
บ่เป็นหยัง
สวัสดีครับ
แต่โรงเรียน
เอายาย
สวัสดีแล้วครับสวัสดีตั้ง
วันที่แล้ว
มาดีแล้ว
มาแล้วครับสวัสดีครับ
วันดี ได้ติดแสงนักเรียน
<laughs> ดูประแดกยายครับ
ทำให้มันเลย
ยายประแดกทำเอง
ทำเอง
โอ้ย นี่
ตัวนี้มันอยากเข้มแน่พุ่นอยู่บ้านสามไหที่บ่ใส่
บ่ ใครอยากยายประแดกส่งสั่งยายอะไรได้นี่
ฮะ
สั่งไปกินเนาะซื้อไปยายเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้าบ้านพูนอยู่หลังพูน
บ่
เอ้
ยายว่ามีอีก
ลูกปลาหน่อยมีแต่ปลาขาวหนักมันอยากต้นมันน้อยมันอยากมุนแน่
ปลาขาวก็มันแสบเนาะ
ปลาขาวมีแต่ปลาขาวเลยนั่น แจกเขากินเหมือนสองสามไห
โอ้
พวกนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ้าลืมเปิดกล้อง
เห็นจะปลาหลายๆเงี้ย ปลาหลายๆเงี้ยว้ายตัวตายเลย
นี่ครับ นี่ครับ ช่างล้นก็ทำการ
มาที่มีสิ่งแดงว่าไม่เกี่ยวใส่
ตำ ชาววังครับ
โอเคนะครูก็ได้
ผมนี่ตาครับตาตำ
เกลือหนึ่งเกลือ
อันนี้ ก้อยปลาซิวครับแต่ว่าต้องก้อยใส่หมูแดงครับ นี่ครับเมนูไก่อบตำกระเทียมก่อนนะครับ
เอาไปใส่เลย
นี่ครับผม
มาน้ำเนี่ย ผมใส่
อันนี้ ใช้เกียร์ครับใช้เกียร์
หลายๆเลยตำถั่วชาวป่านะครับไม่ชาววังนะชาวป่า
ชาววังชาววัง
เนี่ย
สู่ชาววังเนี่ย
ชาววังนะ
เอาก็เล่าไปได้นี่
แตกแล้วนะ
กินจนดูลิ้นนะ
เดี๋ยวสิปรุงเครื่องให้
ดูนิ้วนะ
เลยเหรอครับ
ใส่สอง
เอามึงถ่ายทำยังเดี๋ยวนี้
โอ้ <laughs> ก็ได้อยู่ ใส่มะกอกเข้าไปครับ
ใส่สองหน่วย
มะกอกสองหน่วยนะครับ
อย่าลืมเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูช่องก็จำได้แล้ว
มะกอกสองหน่วยนะครับ
ปลาร้านี่ต้องทำเองเนี่ยรุ่น
ครับปลาร้าต้องทำเองนะครับ
ต้องมีสูตรด้วยเนี่ย ยายเราทำเอง
ทำเอง
ปลาร้าปลา
นี่ว่าให้มันเอามาบัดใดมันบ่เอามาให้พ่อเถื่อป้าหน่อย
กระเดิด ปลาหมอครับปลาดุก ปลาร้ารวมเนาะปลาร้ารวม
ปลาร่วมเลยนี่
อุ้ยดูดจะน้ำเนี่ย จูจวบอุ้ย
<laughs> เตะดังแล้วก็
น้ำลายใหญ่แล้วน้ำลายแล้วนี่ หอมกุ๊บเลยครับนี่ถ้าเป็นเห็นนี่
เริ่มดอกกูขู่ชูที่กันเลยเว้ย
เนี่ย อันนี้น้ำปลาต้มเนาะ
ต้ม
นี่ครับน้ำปลาต้ม ยายต้มเองหมูซื้อเข้ามา
ต้มเอง
ต้มเองอีกนี
ลืมให้อาตั่วอามายังอยู่สองกวด
แน่นอนเลยแหละ
ผงนัวครับผงนัว
สุดยอดเลย ผงนัวนี่ขาดไม่ได้ครับของแซ่บ
เนี่ยผงนัวครับไม่ได้ครับผงนัวครับ
อ่ะ ไหน
นี่
เอา
อุ้ยทำไมคือสุดยอดอย่างงี้รุ่นนี้
ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับผงนัวครับ
เฮ้ยรุ่นมันต้องคลุกเข้าให้เข้ากันป่ะนี่บ่
เดี๋ยวกูจะเอาละพีกับเราตะพีกับเราอยู่
เนี่ย
เอา
มันต้องมี
ชอบไงเอาครับพี่นี่มา
มันต้องใส่สองมือแม่ต่ำสูตรชาววังน่ะ
นี่ นี่
เนี่ยต้องงั้น
ไม่ใช่ ทกแขนขึ้นเลยเด้
พวกแขนเพื่อกันนะครับ
โอ้ยเดือดร้อนเลยวะ มีน้ำตาลปลานะครับก็มะกอก โอ้ย มาแสบอยู่ว่าไงล่ะน้องงานนี่ สูตรชาววัง
ลูกแม่ เออ คนยอมได้หรอก
เนี่ย <laughs> ยายออกน้ำลายออก <laughs> นี่ครับ นี่อันนี้ต้องละเอียดหน่อยครับนี่ ก้อยปลาซิวแม่นบ่ตา นี่ก้อยปลาซิว
เหมือนอาชีพมันเลย
ยายชิมกันยายชิมกัน เป็นไงยาย
มัน
ใช่ป่ะ
ต้องกู
ขาดยังขาดยังขาดยัง
คนเนาะ
ฮะสมโพธิ
ใส่นิดนึง
ใช้น้ำตาล ใช้น้ำตาลดิมันสมโพธิยายว่าสมโพธิ
เนี่ย น้ำตาลก็ประมาณ2
บ่แม่น
ช้อนนะครับ
เห็นตาไปขายได้มารุ่น
ได้
ชูอีกหน่อยนึง
เฮ็ดเป็นมาล่ะรสดีรสดี
ก็
บ่แซ่บไม่รู้ไหม
มาแล้ว กุ้งสองไข่ลำเนี่ยขาอันนี้
ปิดฝาแล้วยายไม่นั่นน่ะนี่นี่นี่
เนาะ
เออนะ
นั่นสิ
ให้ลงฝาอ่ะ
อันไหนอันนี้
เยอะดังจวกจวกเลยว่ะรุ่นเลย แซ่บแท้ที่นี่แซ่บบางผู้ชายแหละ สูตรชาววังครับ เนี่ย
ที่มาอยู่เลย
ยายชิมไหมรุ่นเท่ากันไหนยายชิมกัน
เจ็บโอ้ยมึงไม่เจ็บหลาย
มาแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วบัดนี้เฮ้ย
แต่ก็ตักตัวน้อยใหญ่เนาะ
ยายบอกแซ่บก็แซ่บแล้วตักใส่ถ้วย
เอาถ้วยมาตัก
เดี๋ยวมาตักครับ
ครับ คนต่ำมาแซ่บเนี่ย
เจ็บอยู่
นี่ครับมือต่ำครับ
สบายสบาย
สุดชาววัง
รอมดแดงอยู่
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ย้ายตัวน้อย
ก่อนที่อยากจะเอาถ้วยหน่อยเอาออกก่อนสิ
นี่ครับย่างปลากำลังย่างครับ ชุดแรก อันนี้คิดถึงเมียครับ <laughs> คอตกหนาวหรือว่าอะไรไม่รู้
ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวไปดูเขาอบไก่กันเด้อ สูตรนี้แล้วสุดยอดเลย นี่ครับ
เนี่ยเขาข้อเนี่ยเขาข้ออะไรวะเนี่ยเขาข้ออะไรวะ
ไปไหนก่อนมีหาพ่อคว้ามันบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ฮะ
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ขามันซะมัน
เออไปหาพ่อใหญ่ก่อนก็ได้พ่อใหญ่
ก็ไปตีก็ไป
ให้ชาตินะ
ลุกเลยบ่
คุมไว้ครับปุ๊บนี่ เห็นเล็บโพ ทำมาเถอะไม่ยังหรอก
ช่างมันช่างมัน
เนี่ย
มันจับไปนี่
ทีนี้ก็ ใช้ดินข้างๆครับ เอาเป๊กเหรอ
โน่
เออ เนี่ย ดินกบฟังใส่ครับโอ้ เดี๋ยวมาดูตอนที่ว่าเส้นแล้วนะครับ
ไปก่อน
เหลืองอารามชามขนาดไหนนะ น้ำแม่ย้ายเลยนะไอ้รุ่นตามสูตรชาวบ้านเนี่ยยังแซ่บเลยเหรอ
เจ้าภาพ
สูตรชาวบ้านครับจ้างพี่ขี่ครับขี่ประเดก <laughs> แซ่บแหงแซ่บประเดกเรา ทำเองเนาะ สุดยอดเลยครับผม นี่ครับ อ่ะพ่อใหญ่อ่ะ
ไม่ยาวๆจะแล้วเอาใหม่ยาวๆเอาจอบ
รุ่น
5 โมงพอดี
มาชิมคำให้ยายจะดูดู
5 โมงพอดี
ทำอะไร10 นาที
โอเค
อบไก่ครับเขาใช้เวลาครับเขาทำให้กินใหม่บอกเขาว่า
10 นาทีมันไม่สุก
5 โมงพอดี
ครับ
ไหนที่มึงสูตรข้าวว่างของเสีย
ที่สามเที่ยว
ได้ที่เยอะพ่อใหญ่ ได้ที่เยอะ
สามเที่ยวไปเลยสุด
ตอนนี้
ปากข่อยผมไม่ค่อยเบิ่งให้ข่อยเลยเนาะ
4:51 50
5 โมงพอดีมั้ย
แหงรุ่นเอากว้างๆแหงรุ่นบับ
เคยอบบ่ครับ
เฮ้ ยเป็นไงเป็นไง พี่เจ้าดี
ไม่อยากเคยอบบ่
ชื่อเจ้าว่าครับดีครับ
พี่เคยอบบ่ครับ เคยอบบ่ครับ
บ่อยตัว
ตอนนี้คนเคยอบใจนะ
ให้แต่กอบ่ไผ่บ่
สามที่เองสามที่พ่อ
แซ่บเลย
อ๋ออยู่ที่ร้าน
อบแข็งแรง
บ่7 นาทีเดี๋ยวก็เอาใส่ทำที่ ไปแห้งเสียทีนะ
ใหม่ที่
ครับ
มาโดนพูดใหม่มาแล้ว
20 25
อบเกาอบไก่20 25 10 15แล้วแต่สูตรเนี่ย แล้วแต่สูตร15
15นะ
เอาลอง10 นาทีก่อนก็ได้ลองเปิดดู
ครับลองดูครับ จะได้สูตรนะผมตั้งเวลาครับ10
เอาที่นี่ก่อน
15 10 15
แล้วก็เลี้ยงแล้วก็เลี้ยง
ไอ้กูลืมสูตร
นี่ครับ มดแดงต้องซับก่อน อันนี้ข่าตะไคร้ พริก
พริกกับกระเทียม
กระเทียม
เรียบร้อยแล้ว
มีอะไรบ้างพ่อเนี่ย พริกอะไรบ้าง
มีกระเทียมนั่นน่ะ
ตำ เครื่อง
กระเทียมก็อะไร
พริก
พริก
หัวขา
ฮะหัวข่าน่ะนี่บอกสามอย่างสามอย่างเนี่ย
มีสามอย่างพ่อ
สามอย่างครับนี่
วิธีก้อยป้ลาซิว
ตัวนี
นะครับ
เป็นสูตร
เราก็ มีพริกตำพริก
อีสานบ้านเราครับ
กระเทียมข่านะครับแล้วก็มะแดงเราก็สับนะครับเราก็
หมูแดง
ใส่มะแดงเข้าไปนะครับ
เฮ้ยมึงช่องมึงยังไม่ตีก็ช่องกว่านี้ลุน
บอกกูบันทึกกูไปซื้อๆกูไม่ได้เอาไทย YouTube ดอกมึงเอากูบอกนั่นมึงดอกนี่กูดูทีแล้วก็เราขยำมะแดงกันนะครับ
ใส่อีกผสมเด้อ
ผสมกับถ้าผสมก็ใส่อีกกูลืมสูตรไม่ต้องทายไว้เดี๋ยวกูจะไปก้อยกินที่บ้าน
กลัวลืมสูตรครับ มันเหลือไม่จำสูตรแล้วกลัวจำไม่ได้
กูจำไม่ได้ครับตัวตามสูตรไม่ได้เราต้องถ่าย
อะไรเมื่อกี้นี่ มดแดงครับ
ส้มครับมดส้มครับถ้ามันน้อยเราก็เอามาเพิ่มอีกนะครับ
น้อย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 
นี่
มดแดงครับครับ
น้อยไป มดแดงเราต้องสับก่อนนะครับพี่น้อง
เออมึงอันนี้มึงบรรยายเลยเดี๋ยวมันเข่าของกูเลย
เอามึงต่อของมึงนี่
เอาให้มึงบรรยายมันจะได้เข่าของกูดำ
เอานั่นแหละ
บรรยาย
มดแดงถ้ามันไม่พอเราก็สับก่อนนะครับเรามาเพิ่มอีกนะ
เออ
ไปแล้ว
ครับเรา ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการคั้นนะครับใช่ไหมครับพ่อ เราก็จะกุเลกุเลนะครับ
จะกูดี
กุเลกุเลแล้วเราก็ทำการ
มึงก็พูดภาษาอีสานไว้กูรีอะไรเหรอ
เอาเราทำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับเราจะ อีสานตัวกุเลกุเลแม่
นี่ก็ครัว
นั่นนี่
แล้วเราก็
ใส่ข้าวคั่วด้วยให้หอมไปเก็บ
ตอนนี้เรา
เขาครัว
มาหอมซีจีน
คุณพ่อเรา
ตานี่เขาครัวนี่ตำเอง
อะไร
ข้าวคั่วนี้เราตำกันเราตำเอง
ฮะ
ต้องตำเอง
นะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนตำเมื่อกี้นะครับ
ผักซีจีนน่ะ
เขียนมามีไฟเก็บมา
คั่วแล้วเราก็ตำแล้วโคกินนะครับ
ไปเก็บผักซีจีนแน่
อยู่บนไหน
ต้อง
น่ะ
เอา
มีผักชีจีนด้วยครับเดี๋ยวผมไปเก็บผักชี
ไปไหน
นะครับ
เอาป้อนได้บ่พักขะแยะบ่ พักขะแยะพ่อบุตร
ผักหอมเปรย์นะครับ
หอม เปหอมเป
หอมเปรย์แล้วก็ผักชี
ผักชี ต้นหอมน้ำบ่
แล้วก็
หอมผักชี
ต้นหอมมาได้ไปเก็บที่พูนอยุสะพุ่น
ซอย ต้นหอม ต้นหอมแล้วหอมเปรย์ผักชี
มันมีคนไปเอาต้นหอมเลย
จีน
เอาต้นหอมอยู่บ่
เอามาเจียวก็ได้
พู พูนต้นหอมไปเอาน้ำยาเอียนไป
บ่เลยเขาใส่นี่อยู่บ่ยาย
ฮะใส่สิ
เขาใส่
ใส่นี่ก็ได้
รู้เหรอ
เจียวก็ได้เจียว
ไหน
นั่นเต็มอยู่ภูเป็นสองสาม
ก็ได้
หายกระถาง
ในกระถาง
ก่อน
ครับก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่
ใส่ชูรส
พริกตำไว้นะครับ นี่ครับแล้วแต่เราจะเอาเผ็ดเอาไม่เผ็ดนะครับ
เจ้าพี่มีไปไหน
ครับ
มันจะเพชรหน้าพี่
ดูนะ
นี่นะครับ มาครับสดๆร้อนๆจากกระถางนะครับ ใส่คนนี้ก็คงครับ
แม่
เนี่ย
แม่เนี่ย
พ่วงแล้วก็
ต้องเป่าก่อนนี่เนี่ย
อย่ามาหอนมือ
ล้วง
นี่
เอามือโจกตีบ่เอาสลับพี่มา
ไม่ธรรมดาธรรมดาได้ลุ้นไม่ธรรมดาเลยเนี่ยยี่ได้คาถามือจกพีกได้กันนั่น <laughs> ครับใจหอมครับใจหอม
คุณพ่อก็ใส่หอมที่เก็บมาเมื่อกี้นะครับ
พูด
ก็ซอย
หอมปีหอมผักชีแล้วก็ผักเสน่ห์นะครับ3
ก็มันเป็นหัวภาษา
อย่าง 4 อย่าง
ผักสะระแหน่
ผสมไปนะครับนี่ รับรองว่าแซ่บ
ให้กับครัวยาย
น้ำยาใหญ่แล้วครับน้ำยาใหญ่นี่เขาคอยอยู่เนี่ย
นี่ข้าวคั่วครับข้าวคั่วอยู่นี่ครับ
ลาก
มาแล้วสระเน่ครับสระเน่
นี่ล้างมอน
แน่มาแล้ว
นั่นล้างในคุนี่ คุน้อยนี่
หมูแดง
อ้าว
พอครัวกับ
เฮ้ ยเฮ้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 ย
เดี๋ยวก่อน
สุดยอดสุดยอด นี่ครับสระเน่ครับสระเน่
ท่าน
สะกระสูดีค่ะ
ก็มีสระเน่แล้วก็นี่ครับใบ
ท่านตากล้องก็จะกินดูเหมือนกันนะครับตากล้อง
ก็ใส่เข้าไปครับ ครับผม
เดินมุนในบ่
เราขาวอะไรนะไปเด้งเต้โอ้ยายเลิกเรา
ภาษา เขมรวัฒนธรรมนะครับผมก็คนอีสานครับคนบุรีรัมย์ครับแต่ว่า
คนบุรีรัมย์
ลำไปม่านนะครับ
คนบุรีรัมย์บ่เนี่ยเฮ้ยมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยคนบุรีรัมย์เนี่ย
บุรีรัมย์ครับ โกนสรินตัวเอาโนคุแม
โรงพยาบาลมาบ่เนี่ย
ครับว่า
ทางมา
คนทุกที่ครับผม
โรงทางมาบ่ดิคนบุรีรัมย์เนี่ยเหรอ
หลงทางมาครับผม แต่
ขี่รถตาชดาครับ
พวกผักแล้ว ต้นหอมผักชี
ใช่ ยินโม
อายุโรโตะครับอายุโรโตะ
อายิโนโมโตะครับผงแซ่บผงนัวนะครับ
เขมรเขาว่า
ถ้าคนไทยก็ซี
ที่ก้อยเลยเขาว่ากิน
ข้าว
กร้อย
หลัง
คั่วตำเองครับ
ซีกร้อยคนไทยไปกินกลอยนะครับ
เดี๋ยวไปซีกอยซีกอยก็ได้ซีกอยได้ท้ายว่าได้ไปซีกอย
ซีกลอยครับซีกลอย ซีกลอย
จำหกกรอยตีขา
ได้ประมาณช้อน
นาตีจังหวะ
จะถ้าจำหกก็กรอย
สามช้อนแล้วนั่นสี่สาม
แล้วแต่
ช้อนตรงตวง
แล้วแต่อันเมื่อกี้เลยตักข้าวคั่วไม่โดนนะครับ
เฮ้ยค่ะ
เล้งดังนานเนอะก็ขัวย่านฮกเดี๋ยว
สามช้อนต้องมีคาถาด้วยครับเป่าไม่ให้
เครื่องมีเป่าพร้อมเนี่ย
ยุน
ออกร้อนครับ
ไปช่วยเขาเดินเขาเล่นขวดใหญ่นึงน่ะ
อะไร
ใกล้ใหม่แน่นอน ยิงเขาลันตีขวดใหญ่นึง
อีไก่ใหม่ ได้กินไก่เนี่ย
นี่
ใหม่ได้ยินแซ่บ
เราก็คลุกเคล้า
เอาละครับตอนนี้ก็ขยำครับขยำขยำขยำ
ให้เครื่องมันเข้ากันนะครับ
เอาจนนัวเลยพ่อเอาจนนัวเลยเนาะ
คั้นแบบ คั้นให้ปลา
บ่ต้องให้นัวแห้งหรอก
นี่ครับ
อ่อนๆให้ปลานิ่มเลยนะครับ
เนี่ย
ติดใจ
เนี่ย
ติดใจเลย เดี๋ยวนานๆกินที
เราก็
ดีกินดีๆทีหนึ่ง
เจ็บเจ็บ
อยู่บุรีรัมย์เรามา
วิจะงาน
ครับ
กินถึง
วิจะงานนะ
ผมคนกรุงเทพนะครับไม่เคยกินปลาก้อยนะครับตอน
จับ
กินปลาก้อยถึงสีขอระภูมิเลยนะครับ
นี้จะมาชิม เนี่ยซีขอครับ
กับซี่กรอก้อย
นี่ ซีกรอยซีกรอย
ใจจังหวะ
ก้อยจังหวะไตรจังหวะ
เนี่ยครับ
ใจจังหวะก็
ก้อยจังหวะ
นาทีจังหวะ
เนี่ย
จังหวะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อจังหวะปลาซิว
นี่ครับ
ไปคือหมอนั่นว่า
เย้ย เข็ดแขวครับ
เด็กยังกินเขา
นี่ครับปลาซิวนี่ต้องกับเหล้าขาวนะเพื่อนๆครับ
นั่นที่จังหวะ
ขยำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว
ใช้เวลาขยำประมาณ
พอมันนัวแล้วก็ นานอยู่เลยเนาะ
15 นาทีครับ
เนาะ
ประเหาะ
ปลาร้านี่คืออะไรปลาร้าปลาร้า
ประเหาะประเหาะ
ปลาเราะครับปลาเราะภาษา
ประเหาะ ประเหาะ
เขมรครับปลาเราะปลาร้า
ประเหาะประเหาะ
นะครับ
ไปเฮีย
ประเฮีย
ปลาเราะนะครับนี่ใส่ปลาเราะหน่อย
ตึประเหาะสเต็ก
ใส่ลายอยู่ป่ะ
แต่น้อย
ใส่ตึ๊ปลาเราะนะครับ
อ่า
ๆเอาตัวตรงใส่แน่กันสิ
ซิมเบิ่งก่อนเนาะ
ชิมก่อนบ่
ซิมเบิ่งก่อน
ปลาเราะปลาเราะนะครับ
ประเหาะดะประเหาะต้นได้หยัง
แสบบ่แสบไม่รู้นะ
สองช้อนช้อนครึ่งนะครับ
กินให้หมด
ใส่ปลาร้าช้อนครึ่งก็ รับรองจบสามแน่นอน
ปลาร้านี่ก็แต่แค่ปลาร้านี่ก็อร่อยแล้วครับ ดู
มันอยากเข้มแน่มันอยากเป็น
ใส่เรื่อยๆ
ทำเองครับปลาร้าทำเองยายก็ทำ
โอ้ยเริ่มนัวแล้วครับตอนนี้เริ่มนัวแล้วครับสีสันมาแล้วครับ
ข้าวคั่วก็ทำเอง
เอาบ่ต้อง
เป็นไงวะ
ยังงั้นเหรอ
อย่าง
จะงานจะงาน
งั้นจะน้ำ
จะงานแปลว่าอะไรด้วย
อร่อยครับอร่อยจะงั้นแปลว่าอร่อยครับ
อร่อยอร่อยอร่อย จะงานบ่
ครับ
นี่มันส้ม
ไม่ส้ม
มันเตือนจู้มัน
มันไม่ส้มครับ
เอาไข่เอาหยวก
เตือนจู้
เอาใส่เพิ่มครับเอา
ปุ๊บ
มันเตือนยังไม่เปรี้ยวครับมันเตือนจู้
ใส่เพิ่ม มัน
ผสมเบิ้งสมสำไดสุดเลย
จะงานแปลว่าอร่อยนะครับ
ยกไปหายายกิน
มาพี่ไม่ได้ที่มาค่ะมันสม
ต้องให้ยายชิม
ให้กุ๊ก
ยายบ่ค่อยถูกกิน
ชิมก่อนให้
เดี๋ยวต้องให้ยายชิมก่อน
QC ให้ QC ตรวจก่อนนะครับ
ชวับ
งับ อย่างงั้นทราบ ไร
จะงานบ่ยาย
บ่ทันสมมันจนกู้
บ่ท่านส้มโอเค
มันเตือนจู้ยังไม่เปรี้ยวนะครับ
เดี๋ยวบ่ท่านส้มนะครับ
มันเตือนจูนะครับมันเตือนจู ยังไม่เปรี้ยวนะครับ
<laughs> ไข่มดแดงนี่คืออะไร
กล้องครับ
กรองอ่ะกรอง
ว่าใส่น้ำปลาแดง
ยังกรอง
ยังกรองไข่
หน่อย
กล้อง
มดแดงครับนี่โอ้ยยังน้อยเป็นภาษาเขมรพร้อมได้เนี่ย
ครับ ตอนนี้ผมเพิ่งมาหัดพูดนะครับผมคนลำไปมาศนะครับผม
เนี่ย ไม่ใช่คนสุรินทร์เนี่ย
มาที่ขอ3-4-5 วันแล้วผมจะเริ่มหัดพูดเขมร
ไม่คือ คนสุรินทร์เถอะเหรอ
ใช่ครับผมคนลำไปมาศ
อยู่ลำไปมาดอยู่บ้านนี่หยัง
ขีดตัวกันวะนั่นยายรู้อีกว่าแล้วใหม่ๆอยู่ตรงไหน
อยู่บ้านอันตะขบครับบ้านตะขบไปในฝั่งซื้อลำบอน
เนี่ย
เดี๋ยวก็ไปอันนี้อำเภอลำไปมาด ถึงอำเภอลำไปมาด
บ้านบอนน้องบอนบ้านน้องบอนมัน
บ้านแถวลำไปมาดหมู่บ้านแถวลำไปมาดนี่ผ่านมาหมด
ตำบล
มีน้องบอนอยู่เดียว
แล้วว่า ถ้าว่าลึกลับจริงนี่รู้เลยแหละ
น้องบอน
บ้านน้องบอนมีน้องบอนเดียว
บ้านน้องบอนมี
บ้านน้องบอนบ้านน้อง
น้องบอนแหละเขาเอิ้นแต่น้องบอนฮะเขาซื้อน้องบอน
เออน้องบอนนั่นแหละกันเออรู้อยู่
น้อง
บ้านน้อง
ว่าน้องบอน
บอน
บอนครับ
บ้านน้องบอน
มีอยู่แม่แต่ผมไม่รู้ว่ามันตั้งอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมไปขายของกินทั่วละหมาดอะแต่ว่าบ้านน้องบอนน้องบอนน้องบอน
น้องบอนมี
เออสอง
จะปุ๊บ ภาษาเขมรไว้นี่อร่อยบ่เนี่ย
จะงาน
จะงานบ่จะงานบ่
งานเฮ้ย
ยังเฮ้ย
จูฮะจูฮะ
เจยเจย
ถ้าดะจะดะประหอติดเลย
แล้วพอที่แต่
อืม เต็ก
เอ้าคุณเขมรวะนี่น่ะ
โอ้ยผมคนไทยครับ
โอเคโอเค
ดะดะ
ใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่ง
สับจับหน่อยนี่ จืดนิดหน่อย ตาสวย
ใส่ข้าวคั่วอีกครับใส่ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ตัวมันไม่แข็ง โอเคตาอูตาพอใส่ข้าวคั่วไปสุดยอด
นี่มันจะหอมเลยแหละที่นี่
ใส่ให้มันหอมให้มันอันนั้นให้มัน
มันจะหอม
ใส่หอมจะ
แข็ง
เนี่ยกินมือเรือเลยนะนี่เว้ย
เนื้อมันจะได้แห้ง แข็งเนื้อมันจะได้แห้ง
เธอจากนานี่เธอจากนาเ
ยังไง
เธออย่างนาเธออย่างได้เยอะมัน
ธอ นี่เต
เอ้นั่นน่ะมูเดียวกันปะเนี่ยเธอยังหน้าเนี่ย
เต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 
ดีดี
แม่น่ะเนาะ
เฮ้ย
มันเข้าใจเต้เก่งๆเลยดิ
เอากี่กระเมน
ผมบันทึกไว้แล้ว ผมบันทึก
เจอคนมาเดียวกันครับเนี่ย
คนกระเมนต้อง
เดี๋ยวไปปิ้งปลาก่อน
โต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 อ่างไตรโตโตโต
คนกระเมนต้องอาย
เออย่างปลา
คนกระเมนต้องอาย
เป็นยังไงพ่อ
อร่อยอร่อย
นัวแล้วบ่
จะงั้น
จะงานแล้วบ่
อ่ะ
นี่
ถึงแล้ววันนี้
จะงานแล้วจะงานได้
อ่ะ
เอา
จะนะดักจัง
เรียบร้อยครับผมเนี่ยจะงานมากจะงานก็คืออร่อยนะครับนี่ภาษาเขมรเนาะ
คนเจ้าคนเจ้าคนเจ้า
นะครับ มีประโยชน์เด้อดูคลิปนี้มีประโยชน์ไหนได้ภาษาสองภาษาเลย
ชิมชิมชิม
บึ๊บนี่จะงานจะงาน นี่จะงานนะ <laughs> นี่เต็มเลยครับเต็มปากนี่
อร่อย
ร้อยมาก
ฝรั่งว่าอร่อย
นี่ครับ
อร่อยอร่อย
กับแก้มนะครับกับแก้มอย่างดี
อร่อยอร่อยอร่อย
ชิมดู
นี่เป็นไงพ่อ
ล้างในถัง
ใหญ่เป็นไง
สุดยอดเลย
ยอดดี
เอาขี้มันออก
ครับเดี๋ยวให้ช่างรุนตัด
นี่ผักแก้มนะครับ
แก้มพร้อมนี่ โว้เก็บขี้โบละเอ้ยเก็บขี้เนาะ
อะไรแตกอะไรแตกนี่แบบนี้
เก็บขี้เนาะ ครับผมนี่ปลาย่างเอ้ยของแสบตัวนี้มือปลานินปลาตะเพียนครับผมก็ วานแหกันมาครับ ชมบรรยากาศครับผม บริเวณรอบบ้านนะครับนี่บ้านตาเขาเนาะนี่ตานี่ครับแกก็ชวนมากิน กับแก้มนะครับนะ อะไรกินแซ่บๆนะครับ ครับนี่ชาติสุดาพี่ต้องนะครับ มารุ่นกันครับ
ไว้ก่อนไว้ก่อนลุ้นก่อนป่ะ
มารุ่นกันเอาละครับจะดำครับ1 2ครับ ฮึบ
เบาเบาเบา
ฮึบ ฮึบฮึบเย
แล้ว พอดีพอดีพอดี้ บ่บ่ไหม
ไม่หนังหน่อยหนึ่ง
ไหมหยัง
โอเคอยู่โอเคอยู่
โอ้ขนาดสองคะแนนเนาะ
เฮ้ยโอเคอยู่
บ่กันกันอันสองพอดีเลยแหละ
โอเคอยู่ ได้พอได้เยอะตัวมันก็โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ของแซ่บนะครับกำลังเกรียมครับ
ทุกความน่ะ
ต้องช่างลุ้นเลยชอบกินแบบนี้
ปีกไปทางไหน
เกรียมเกรียม
ปีกใหม่
ว่าไปยังทำนี่แหละ
กูไม่ได้การอยู่นี่เนาะ
อู้เหลืองนี่ได้การเนาะ
เดี๋ยวหาเขามาใส่กัน
อู้อย่ามาจับเลยเถอะ
ไปหาเขามาใส่
<laughs>